นี่คือห้องสมุดของ Lancaster นะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เข้ามาในห้องสมุดแล้วนะคะ ส่วนแรกที่เราจะเจอก็คือจะมีบรรณารักษ์ของห้องสมุดนะคะ ที่คอยแนะนำแล้วก็จะมี security ตรงนี้นะคะ ที่คอยดูแลความเรียบร้อยค่ะ ต่อมาเดินเข้ามาในห้องสมุดนะคะ เราก็จะเจอกับต้นไม้นะคะ กลางมหาลัยชื่อน้องนอม่านะคะ จะเป็นจุดสัญลักษณ์ของมหาลัยเลย มหาลัยของเรานะคะ ห้องสมุดเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สามารถมานั่งอ่านหนังสือมาพักผ่อนที่นี่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ทั้ง สาม ชั้นนะคะ จะมีห้อง group study นะคะ จะมี หนึ่งถึงสี่ คนหรือว่าห้อง ห้าถึงแปด คน อันนี้ก็สามารถจองในเว็บของมหาลัยได้เลยค่ะ มากสุด สาม ชั่วโมงค่ะ ตรงนี้ก็จะมีโซนนั่งมุมอ่านนะคะ fiction แล้วก็ non-fiction ตรงนี้สามารถเลือกหนังสืออ่านเล่นได้ อย่างเล่มนี้ก็มีน่าสนใจก็มานั่งอ่านชิลๆตรงนี้พร้อมกับเพื่อนๆได้อะค่ะตรงนี้ เราสามารถยืมแล็ปท็อปได้นะคะ ก็คือสามารถกด borrow แล้วก็ดูว่าสแกน คิว อาร์ code นี้ได้เลย แล้วก็ยืมเปิดล็อกยืมแล็ปท็อปได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปรินเตอร์ใช้บัตรนักศึกษาแตะแล้วก็ปริ้นได้เลย ชั้น B นะคะ ก็จะเป็นโซนที่ quiet zone มานิดนึง แล้วก็มีโซนให้นั่งอ่านหนังสือ แล้วก็ทำงานกลุ่มค่ะ ชั้น ซี โฟร์ นะคะ จะเป็นโซน quiet zone ก็คือห้ามใช้เสียงเลย อันนี้ก็คือ concentrate กับการเรียนได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องเสียงรบกวนเลยค่ะ สุดคุยของอธิการบดีนะคะ จัดแสดงให้กับนักศึกษาหรือผู้เข้ามาชมที่ห้องสมุดได้ค่ะ อันนี้ชั้น B เราจะมี support learning นะคะ ก็คือสามารถเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็ในเรื่องของคณิต แล้วก็สถิติสามารถมาเรียนที่นี่ได้เลยค่ะ เป็นห้องหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เรามาสามารถปรึกษาตัวต่อตัวกับทาง support learning ของทางมหาลัยได้นะคะ ตรงนี้ก็ต้อง book appointment ก่อน
ขึ้นมาจาก bus stop ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็น University House ตรงนี้ Library อยู่ตรงนี้ แล้วก็ Service Hub อยู่ทางนี้ค่ะ เวลาที่แดดออกก็จะสามารถมานั่งเล่นกับเพื่อนๆได้ค่ะ ข้างในตรงนั้นถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็สามารถเข้าไปถามได้ หรือว่าจะเข้าไปทำงานกลุ่มกับเพื่อนก็ได้ค่ะ ฝั่งนู้นมีเสื้อ souvenir ของมหาลัยขายนะคะ แล้วก็มีคอสตาอยู่ทางนู้น แล้วก็มีร้านชานมไข่มุกด้วยค่ะ ข้างๆก็เป็นโพสเตอร์เป็นร้านของมหาลัยเราเท่านั้นนะคะ มีไอติมมาจาก Lake District แล้วก็ grilled sandwich อร่อยมากค่ะ